สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลมวลชวนชมนะครับ
เดี๋ยวค่อยๆหวัดดี
ครับจะเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุตาลงมาดูกันครับว่าจะไปไหนเนาะ
ทำไมพากันบุ้มบั้มไปขนาดนี้นะครับ ใช่ นะ นะครับ บุมบัมบุมบัมเลยครับไปครับไปนะครับไปนะครับด่วนเลยครับเร็วครับเร็วครับโอ้โหด่วนครับด่วน
ไหลมาหยัง
มันมีมือจับให้ ด่วนครับด่วนครับ โอ้โหบ่าวนุปิดไปแล้วร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับนู่นน่ะ
เบิ่งเก็บไหม หมอบพร้อม
โอ้ร้อยยี่สิบร้อยหมอบลงครับลมมันต้านครับโอ้โหหมอบครับ
หมอบ
โอ้โหปิดไปแล้วฮะเราโอ้โห
ตอนนี้น่าจะประมาณร้อยกว่าแล้วความเร็ว
นะ นะจะเข้าร้อยห้าแล้วครับจะเข้าร้อยห้าโอ้โห นะมาอัดความเร็วครับ
โอ้โหแสบตาลมแหง
โอ้โหแสบตาเลยลมตีหน้านะฮะ เข้าตรงไหนครับเนี่ย
ตะลงโทลงทงเล่นโดดีดง
เอา ล้างนี่บอ ห่วยแม่นมาละหนู โอ้ย
มือนี้เฮียนคอยขึ้นไปประสานเฮียนหอย ลงทุ่งหาหอยหาเห็ดและหาปลา
ลงทงก็จะหาหอยตัว ผมแม่นลงน้ำมันสิไปหาปลาจังได
นี่ลงทุ่งมามีหอยมีปลา ทุกคนชอบหอย
กินหอยแรงดี
กินกินแรงหอย
อืม
กินหอยแรงดี
อืมนี่หอย นี่ครับ บ่าวนุจะพาไปไหนครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
เหมือนเบื้องข้างหลังด้วยคน
โอ้โหนู่นครับมาอีกตามมาอีกสอง
เอาน้องอยู่หน้าเหรอ
โอ้ยใจเย็นพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานเรียนกัน
นี่ครับ เราจะไปไหนครับ อืม โอ้โห โอ้โหพากันวิ่งแบบหูดับตับไหม้เลย
เอาทอพญานาคมา
นะครับนี่
ทอพญานาคมา
พญานาคพญานาค
เอาน้องนี่ละ
นี่เด้
ไปไปไปเลย
โอ้โห มา มาด้วยกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน
อุ้ยแห้งลงแล้ว
อุ้ยลงคักแล้ว
แมงขี้เต่าก็มีแมงขี้เต่าก็มี
หมอ
โอ้มันได้มันได้แต่ปลาได้นี่
เดี๋ยว
กระปูพวกแมงขี้เต่าแมงละงามจังซี่
อืม
งามนี่ล่ะ
โอ้มันลงไหลแล้วเอาข้างหลังเป็นยัง
เจะเคยไปหากบบ่
บัว
กบมันเข่าไงเข่าเบา
บ่เคยอ่ะ
ตะกี้ก็ไปหาจกน้ำมูมันนะ
อืม มันดีมีมันดีมีแต่หาปลา
โอ้มันตัวใหญ่ เวลาเปิดขึ้นมันสิชนอยู่น้ำมือละกบนะ
อืม
เคยไปหาอยู่เขาไง เปิดน้ำยาป้องยาพัน
โอ้ยมันลงไหลแล้วน้ำมันอ่ะ โอ้หมอคล้องนี่มันคือยาวแท้มันสิบ่กันคู่สาเอาบ่
มันต้องกั้น
กันคู่สาเอาจังสิคือ
เขาขี่ก่อนเขาก็ไปจอดให้เขาเจ้าออกก่อน
อืมโอ้ยกินยังไงเขา
ตลาดครับ
หลายอีดีเลยเนี่ย
ว่ามันยังบ่แห้งวันไหน
สระน้อยสระน้อยบ่มีมันลงมาสระใหญ่เออมันลงมาพี่หมด
มันลงมาพี่แล้ว
ระดับน้ำมันนั่นอยู่แล้ว โอ้ยหมองนี่แห้งแล้ววะหนู
อืม
นี่แหม
อืม
บ่ตอนนั้นเข้ามามันมีน้ำอยู่ดี
หลายแล้วน้ำยังหลาย
เออนี่แห้งแล้ววะ
มันลงมาแล้ว
อืมโอ้ยทางแม่งไปลึกบ่ โอ้โหนะครับ แบบวิบากกันแบบสุดๆนะพี่น้องเอ้ย ครับ
หลังนี่ละได้เย็นน่ะ
นี่บ่
อืมหลังแรกนี่แหละ มันคนมาเอาไปแล้ว
โอ้มีคนมีคนมาแล้วนี่ดิห้อยเกิบอ่ะ มีแล้ว
มาช่วงนั้นยังบัวบาบัวบาอยู่
เออ มีคนมาเอาก่อนแล้ว
ในที่สุดเราก็มาถึงครับ
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้วบอก
อืมเขาจะมาเอาแล้ว
อ๋อมีคนเมาแล้วเนาะ
แม่นตอนนี้บัวบะบัวแรงๆอะนะ
อืมมันมุดดินอยู่หรือเปล่าต้องไปงมดูไหม
บ่บ่มี
มันอาจจะมุดดินอยู่ก็ได้นะ มีคนเมาไปแล้วครับ
เบิ่งรอยเกือบก็ฮู้แล้วนะ
มีคนมาลุยแล้ว
อืม
นี่ละใส่ยันหลังได้อยู่นี่ละ
ปลามันอาจจะมุดดินอยู่นะ
ไม่ครับถ้าน้ำยังมีไม่มุด
อืม
ไอเดียโอ้ไอเดียก็มาด้วย
ครับ อย่างเงี้ยรถเล็กเราก็มาถึง
โอ้กัปตันเอารถให้มาเลย
ครับ
อืมมันหมดแล้วแม่
หมดแล้วเนาะ
อืม
เอาไงดี
เอาเลย เอาไงดีครับ
มันบ่มีแล้วครับ
เขาเอาหมดเลยเนาะ
มันลอยเกือบคนลงแล้วนะ
อืม
มีคนลงไปแล้ว มันจะบ่มีหนองไอ้ข้างในก็บ่นั่นหลายอยู่น้ำ
บ่ได้มันหลายมันบ่แห้งอยู่
อืมบ่แห้งบ่แห้งเอาบ่ได้เลย
บ่
น้องเรื่องมูลกับบ่เครื่องสูบกับบ่ได้ดอก
เสียดายบ่เขามาบ่มาสาเอามือนั่นเนาะ
อืมมันก็ไข่เยอะยังว่าอยู่
ผิดพลาดเลย
แต่น้องถึงพุ่นมันก็ต้องเครื่องพุ่นแล้วดู
เนาะ
สะบ่ไหว
พญานาคพุ่นแล้ว
ที่มาหรอ
เอาไงดีครับ
ครับครับ
กลับแล้วนะครับมันแห้งแล้วนี่แหละที่เราต้องการคือบ่อนี้
เราจะหากันต่อ
ดูปลานะผมแต่ก็ดูไม่ได้นะไม่มีปลาให้ดูนะผม
ไม่มีแล้วเขามาเอาไปแล้วครับเบอร์ แค่เห็นลีลาก็ไม่เบาให้ โอ้ยมันอยู่แบบพ่อเกรงใจข้างหลังเลย
เกรงใจทำไมคนคือกัน
อ๋ออ๋อไปยังครับโทรศัพท์น้ำกันครับ
โอ้ขอโทษครับ
นะ
เกรงใจอยู่ครับผมผ่านไปแล้วครับ
โอ้ย
ให้โทรศัพท์ขอรุดนะ
ก็บ่แน่แล้ว
เดี๋ยวคือบ่เทลาดยางลงมาวะ
โอ้ยมันเป็นแม่นที่ยกให้ดู
บ่เดี๋ยวจะเฮ็ด
วันนี้ก็บ่วันนี้ก็บ่คือบ่บ่
ตัวนี้บ่มีดอก
เออมันไปลงน้ำออกแล้วโอ้โหกบ
ลงไปแล้ว นี่มันสิลงมาอยู่ในป่าน่ะ
เออนี่นะมันน้ำมันยังไหลอยู่มันมีความนั่นอยู่
ปลาซิวหลายเด้เนี่ย
เบิดนี่ เดี๋ยวหมกปลาซิว
มันต้องเครื่องดูดคันสิดูด
มันนี่หลายอยู่แล้วปลาซิวต้องเอาใส่เครื่อง
อืมพี่นาคลงแป๊บเดียวค่อยว่า
ฮะ
พี่นาคลงแป๊บเดียว
โอ้ปานนั้นเลยบ่
<laughs>
นี่ไงมุดเลยไหมพี่
ไอเดียมุดมันเบิ่งเนาะ
โอ้ย
งมมันเบิ่งเนาะ
ใช้เครื่อง
นี่ปลาบ้วนอยู่นี่
อืมปลาบ้อนอยู่นี่
ใช้เครื่องได้อย่างเดียว
พอหน่อยลงเนาะเครื่องเป็น
เพราะว่ามันไหลมาจากพูนเด้
เป็น เบนซินลงแป๊บเดียว
อืมเอาไม่เดี๋ยวเอา
มาดูปลานะผมเนาะ
แต่ว่ามันมันน่าจะต่ำตรงนี้ตรงนี้ต่ำ
มันตาม
กั้นเป็นคันแท้แล้วก็วิทย์
พอปุ๊บมันเดี๋ยวมันวิ่งลงมามันเองมันต้องวิ่งตามน้ำอยู่แล้ว
ปลายังหลายอยู่นี่ปลาเค็งหน่อยปลา
อืม
กั้นเป็นคันแท้แล้วก็วิทย์เลยนี่
โอ้เจ้าสิกันยังไงถึงสิแล้ว
โอ้
วิทย์ดิ
วิดวิดพนา
พี่กัปตันโอ้พี่กัปตันจะวิทย์
อ๋ออ๋อ
บอวิทย์ตัวนั้นน่ะคืออยู่นะตัวนั้นน่ะนะ
มันบ่มีดอกอยู่นั่นน่ะมัน
เออแต่มันมี
คืออยู่
ลงมาเบิดแล้ว
บอถ้าเกิดวิทย์น้ำหวะ
คือ
แต่ว่ามันลงมาแล้วอยู่นั่น
แต่ถ้ามาวิทย์ตัวนี้โอ้โห
อืม
คืออยู่นี่วิทย์ได้อยู่
แม่น้ำเป็นสายเลยนะเนี่ย
ยามแรกนี่แห้งเบิดมันบ่น้องแถวนี้
เอาเครื่องมาสูบบ่
ตัวน้อยก็แห้งเนี่ย
อืม
มันสิท่านเขาบ่
บ่ทันแล้วคันท่าลีลา
มองหันก็ยังพลาดเลย
เอาเบอร์แล้วนี่
บ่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 
ยังพอได้กินอยู่หรอกขนาดนี้
บ่มันนี่บ่ทันได้เอามองนี่บ่ทันได้เอาเพราะว่ามันน้ำมันยาวไปฮอดนู่น
เขามาช็อตแล้วนี่
ไม่ชอบหรอกมั้งชอบหมด
ไม่ไม่ไม่ถ้าช็อตตัวเล็กมันจะไม่ตีอย่างงี้หรอก มันยังขึ้นอยู่
เราไปหากินอาหารสูงดีกว่า
ไปเอาอุปกรณ์ก่อน
เพราะเขาจะตึกเบ็ด
กินของสูงน่ะ
เท่านั้นแล้ว
เนาะ
กินของสูง
เออถ้าเอาเบ็ดฝรั่ง
ขึ้น กก
ขึ้น
มาต้อง
โพกก
เด้
ธุรกิจ
เผื่อมี
ว่า
ใหม่นะครับ
ปลาช่อน
แต่ว่ามันร่างมันห่างแล้ว
ไปหาแล้ว
เมื่อเขาเห็นอยู่ไหนว่าห้างใหญ่ๆสูงไหม
โยน
ห้างใหม่ไหม
มาเนี่ยจะปลาช่อนอยู่
คุณแม่อยู่นี่บนสะพานน่ะแม่ต้นบักเดือน่ะแม่สอง
เออ
เออแมน
สามห้างเลย
กระต้นนั่นละ
ไป
เออ
คุยกับลุงพันธุ์อยู่
ไปไปดูกันไป
ไปเฮ้า
โอเคครับคลิปนี้ก็ตรงนี้นะครับพี่น้อง
โอ้ย
ขึ้นกับบ่เบิ่งกันได้กันนั่งอยู่ท่าใดก็ได้
บัวครับ
สวัสดีครับ
อืมโทรศัพท์เด้อน้ำเด้ออืมอืม อืมนะครับตามครับ
เจ้าหน้าที่ล่ะ
แปด เก้าพอดี นะครับ เอฟ ซี ก็นี่ครับ
นกปดนกปด
เราก็มาหากินนะครับ
เป็นน้ำมีหังมันแดงหลาย
อืม
มันใกล้น้ำเลย
นั่นแหละ รู้รู้แต่บอกแง่นี่บ่บ้อง
นี่แถวนี้เป็นน้ำนี่แต่ว่าน้ำนิ่งโหด
อืม มันบ่บ้อง
แต่ว่าคันสอนน่ะได้อยู่
ปลามันหุบหุบลมบ่อยู่ในห่มอยู่ในเหือก็อย่างนี้ เด็ดมันอยู่ในเหือเด้อหมดไอ้นี่
ขึ้นกกว่านี่แย่ใครมาแดง
หลุมดิ
เอ้าก็ว่าแต่ได้ขึ้นกกโกกกว่าก็หาแย่ไข่มดแดงเนาะ นี่น้องนี่น้องสิได้กิน
คือ พญานาคอันนั้น
ยินว่า ยินว่าน้องจะหน้าก็ลง
นี่ ได้แน่นอนนี่
ทำนองนี่
นี่น้องนี่ก็คือนี่ อ๋อน้องนี่บ่ โอ้น้องนี่บ่น้อยเด้อ
บ่น้อยแล้วเนาะ
แล้ว
ต้นมันต้นต้นน้ำมันต้น โอ้เต็มทางอยู่เนาะป่าเนี่ยเนาะ โอ้กกยังก็คือกกอันนี้
ปลูกไม้
บ่เอาดีๆงามเด้
บ่บ่ฮู้
กกเปื่อยบ่ว่าหรือกกหยังวะ
บ่
ต้นหยังนี่พ่อใหญ่พง
ต้นหยังเนี่ย ต้นนี้หยังเนี่ย
แต่ว่ามันงามแน่นเป็นเป็นเส้นเป็นเส้นอะไรไหม คือจังมันคือจังกกเปื่อยนี่ไหม
ใบก็
ว้าดิ
โอ้แบบตัวนี้บ่มี
โอ้ คนรวยเด้นี่
โอ้รวยอีหลี เบิ่งสภาพบ่เป็นตานั่นเนาะแต่บัดป๊าดพี่น้อง
บรรยากาศคนรวย คนรวยนะครับ
อืม
พอกิน มันจะมา
จอดวงพู้นแล้วหัวสะพานพู้นแล้วเรา
มันจะได้กินเที่ยงนะ
นั่นแหล้ว มันเที่ยงแล้วเดะนี่
โอ้บักตัวแฮ
อ๋อ
กินกับป่นปลาแซ่บเลย
อืม
เที่ยงมันกัดเออกันเนาะแง่ไข่มดแดงมันก็พอได้ก้อยเร็วอยู่
นี่กกหวาย คือบ่
โอ้หังเลย
โอ้พูนนี่หาบักใหญ่เลยพูนน่ะไปปลายพูนน่ะ
อืมเป็นแม่สาวคักๆกูบักเดือนี่
นั่นแหล้ว มันเกินบ่
เออ
เออนี่ดิ พูนไปปลายพูนน่ะ
เออ ไปห้างนึงเลยนะ
นี่ห้างหนึ่งนี่ต่ำๆนี่
ห้างนึงนี่
เออเออนี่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 ละห้างไม้มันน่ะ นี่ละคือ ไปหาไม้มาบัดนึงไปตัดไม้ลำหนึ่งเลย
ห่วย หาแต่แนวอยากไปแค่เพิ่นนี่ พวกยางนี่ก็หลายเรื่องนี้หั่น
ลูกยางเพิ่งแตกไปไหม
โอ้เป็นไดใส่เดินหอบนี่บ่ได้เบิ่นเลยนี่
นั่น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  นั่น นั่นนั่น อืม
ไม่เก่งไม่เก่าครับแต่ถ้าจะเอาเอาได้หมด
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
<laughs> ก็พาแต่ส่วนแน่
ปิดคลิปปิดคลิป
โอเคครับก็ตกลง